เมียมีสุขภาพดีๆ เริ่มง่ายๆ ได้ที่บ้าน สวัสดีครับทุกคนนั่น วันนี้เรามีเรื่องราวดีมาฝากเหล่าทาสแมวทั้งหลาย บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบ คุณจะกลายเป็นพ่อแม่แมวแห่งปีที่แท้ทรู เพราะเราจะพาไปดู 10 วิธีง่ายในการดูแลเจ้าเหมียวสุดที่รักที่บ้าน ให้แข็งแรง ปราดเปรียว และมีความสุขแบบคูณ10ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน การดูแลความสะอาด หรือแม้แต่การแสดงความรักแบบแมว เราก็รวมมาให้หมดแล้วในคลิปเดียว บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาด เอาล่ะ ถ้าพร้อมที่จะเปลี่ยนบ้านของคุณให้กลายเป็นสวนของน้องแมวแล้ว ก็ไปดูกันเลย ปละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง Meow Doctor ด้วยนะ ครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ เลือกอาหารให้เหมาะกับวัยและสายพันธุ์ของน้องแมว เช็คให้ชัวร์ว่ามีสารอาหารครบถ้วน แมวก็เหมือนกับเราที่ต้องการน้ำสะอาดตลอดเวลา ลองใช้ชามน้ำแบบไหลดูสิ รับรองแมวติดใจ แปรงขนเบาหวานทุกสัปดาห์ นอกจากจะช่วยลดขนร่วงแล้ว ยังเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเราและน้องแมวด้วยนะ Chapter 4 มุมสงบ ของข้าไข่อย่าแตะ แมวเป็นสัตว์รักอิสระ การมีพื้นที่ส่วนตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ ลองหาเตียงนุ่มๆหรือมุมทรงทุมในบ้านให้เจ้าเหมียวดูสิ Chapter 5 เล่นกับเหมียว เพลินจนลืมเวลา ไม้ตกแมวเลเซอร์ หรือของเล่นก็ได้ทั้งนั้น ขอแค่ได้เล่นกับเจ้าเหมียวทุกวัน รับรองสนุกทั้งคนทั้งแมว Chapter 6 กระบะทรายต้องสะอาดกริบ ไม่มีแมวตัวไหนชอบกระบะทรายสกปรกหรอกนะ เปลี่ยนทรายและทำความสะอาดบ่อยๆ เจ้าเหมียวจะได้แฮปปี้ ที่ข่วนเล็บของมันต้องมี ไม่ใช่แค่ป้องกันเฟอร์นิเจอร์พัง แต่ที่ข่วนเล็บยังช่วยดูแลเล็บของเจ้าเหมียวอีกด้วยนะ รู้ยัง Chapter 8 เช็คสุขภาพประจำปี ห้ามพลาด พาเจ้าเหมียวไปพบสัตวแพทย์อย่างน้อยปีละครั้งเพื่อเช็คสุขภาพและฉีดวัคซีน ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ Chapter 9 Pulizia Time หมั่นเช็ดหู เช็ดตา และตัดเล็บให้เจ้าเหมียวเป็นประจำ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของน้องแมวสุดที่รักของเรา Chapter 10 ที่สุดของที่สุดคือความรัก สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงแมวก็คือ ความรัก และความเอาใจใส่จากพ่อแม่แมวอย่างเรานี่แหละ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 วิธีง่ายๆ ในการดูแลเจ้าเหมียวสุดที่รักที่บ้าน บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะครับ แค่ทำตามนี้ รับรองว่าเจ้าเหมียวของคุณจะมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขไปอีกนาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง Meow Doctor ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี ครับ